ครับ ชื่อ Ekpharit Wu นะครับ ถือว่าดีเลยครับ มี 2 อีเกิล6เบอร์ดี้ครับผม แต่ว่าหลุม 16 ก็ไปพลาดเสียดับเบิลครับ ต่างครับผม เพราะว่าเหมือนถ้าเป็น Stableford นะครับ ก็จะแข่งกันทำเบอร์ดี้หรืออีเกิลอะไรอย่างเงี้ยครับ เพื่อที่จะให้ได้ point มาอะไรครับจริงๆเกมมันก็ยังมีจุดพลาดอยู่บ้างอะไรเงี้ยครับ ก็เดี๋ยวอาจจะไป แก้ไขเรื่องลูกเสิร์ฟนิดๆหน่อยๆอะไรครับ ใช่ครับ ก็จะเป็นพาร์ 5ของทุกหลุมเลยครับผม แล้วก็จะมีพาร์ 4สั้นเหมือนอย่างหลุม 1 หรือหลุม 10 อะไรเงี้ยครับ ใช่ครับ ก็จะเล่นตามเกมที่คิดไว้ เหมือนอย่างวันนี้เลยครับ เพราะว่าที่เล่นมาก็ถือว่าดีมากๆครับ ครับ ก็ช่วงท้ายๆก็เจอฝนกันหน่อยเนาะครับผม ก็ จริงๆสภาพสนามก็ถือว่าดีเลยครับ เยี่ยมเลยครับ จริงๆก็สัปดาห์นี้คือผมพยายามคิดว่าจะ สร้างอีเกิลให้ได้อะไรเงี้ยครับ เพราะว่าเหมือนอย่างสัปดาห์ที่แล้วก็ ทำไม่ได้เลยอะไรเงี้ยครับ ได้แค่หลุมเดียวอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าเหมือนอย่างสัปดาห์นี้ก็จะพยายามทำอีเกิลให้ได้มากขึ้นอะไรเงี้ยครับ เพื่อที่จะให้ได้ point ที่เยอะอะไรเงี้ยครับ ใช่ครับ